คือคุณครูผู้งดงามยามแย้มยิ้ม คือคุณครูผู้เพลิดพริ้มปริ่มสดใส คือคุณครูผู้สอนสั่งทั้งกายใจ คือคุณครูผู้ให้ไม่เปลี่ยนแปลง คุณครูพิมพิสากล่ำคลัง หรือป้าแจ๋ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นบุตรของนายบุญมากสอนแก้ว และนางแสงจันทร์สอนแก้ว มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมดสองคน โดยเป็นบุตรคนโต ส่วนคนที่สอง ชื่อนางสาวจันจิราสอนแก้ว ปัจจุบันพักอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านแม่กืดหลวง ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คุณครูพิมพิสากล่ำคลัง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ วิชาโทนาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ซึ่งขณะนั้นยังเป็นสปอแม่สอด ปัจจุบัน คุณครูพิมพิสากล่ำคลัง ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งก่อนการเกษียณอายุราชการ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด คือจักรพรรดิมาลา รวมอายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน ทางด้านครอบครัวนั้น ได้สมรสกับนายวันชัยกล่ำคลัง ซึ่งปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแม่กืดหลวง กัญชัยมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มีบุตรร่วมกัน สามคน ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ราชการ คุณครูพิมพิสากล่ำคลัง ได้มุ่งมั่นทุ่มเทและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มาโดยตลอด ซึ่งมีผลงานและความภาคภูมิใจที่นับเป็นเกียรติประวัติดังนี้ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ คุณครูผู้สอนกลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ ระดับอำเภอและระดับจังหวัด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อย่างต่อเนื่อง และยังได้รับคัดเลือกให้เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ในโครงการแข่งขันโครงงานระดับประเทศ จากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ในการแข่งขันทักษะสิ่งประดิษฐ์ในระดับจังหวัด และยังได้รับรางวัลบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ รางวัลครูเกียรติยศ จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาแห่งชาติ นอกจากนี้ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นครูผู้สอนกลุ่มการงานอาชีพและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับภาคเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ด้านการบริหารจัดการ และยังได้รับรางวัลลำดับที่หนึ่ง ในการคัดเลือกครูผู้สอนภาษาไทยที่มีผลงานดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย ป้าแจ๋วมีข้อคิดที่อยากฝากให้คนทำงานทุกคนคือ เหรียญมีสองหน้า ปัญญาชนก็ควรมองคนสองหน้าเช่นกัน และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อย่าตัดสินคนเพียงแรกที่เห็น ควรให้เวลาเขาอธิบายเหตุผล บางทีสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ สำหรับอนาคตหลังจากเกษียณไปแล้วนั้น ตั้งใจที่จะดูแลมารดาที่แก่ชรา บุตร และครอบครัว ช่วยเหลืองานสังคมและผู้ด้อยโอกาสในด้านต่างๆ หารายได้จากการทำธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัว และพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนานๆครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และถามสารทุกข์ซึ่งกันและกัน คติประจำใจ เราโกหกคนอื่นได้ แต่เราโกหกตัวเราเองไม่ได้